สวัสดีครับ ผมเด็กชายวีรธร ฤทธิ์สิทธิกุลนะครับ
มองเข้า
อ่า วันนี้เราจะมาทำกล้วยอบน้ำผึ้งกันนะครับ แล้วนี่วิทยากรครับ คุณชนิดาจันทรเตมีหรือแม่ผมเองนะครับ
อุปกรณ์ก็มีกล้วยน้ำผึ้ง นะคะ วิธีทำก็ปอกกล้วยก่อนเลยอันดับแรก จริงๆเปลี่ยนชื่อเป็นสุภาลมแล้วนะคุณ ลืม
มา ที่สองเรียนใส่
อ่ะเอาฝาออกมา วางไว้เอาแต่ฝา
เราอันนี้ยี่สิบนาทีพอ
ก็ตั้งไฟที่อุณหภูมิ สองร้อยสี่สิบ องศา ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หมุนเลยค่ะ ตั้งเลยค่ะเลย เสียงก็ไม่มี
โอ้ โหอันนี้พักไว้ก่อนได้ไหม
ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็เอากล้วยออกมาทับนะคะ ไม่มา ปกติเราจะมีตัวที่หนีบแต่ถ้าไม่มีเราก็ดัดแปลงใช้เขียงแล้วก็ถุงพลาสติกเอานะคะ พอพอ อันนี้เราก็จะทับไปจนหมดพอหมดแล้ว แล้วก็เอาลงอบ ทำอย่างนี้จนหมด นี้หมดถ้วยนะคะอ่ะพอพอ
สตอ
อันนี้เราก็ทาน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราก็ตั้งไฟหนึ่งนาทีค่ะอุณหภูมิเท่าเดิมคือสองร้อยสี่สิบองศา อ่ะอันนี้ได้แล้วค่ะ เอาเปิด ค่ะนี่ก็ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เอาดึงดึงไฟออก นี่เป็นเรื่องกล้วยที่สวยค่ะ ก็จะใส่ภาชนะนะคะ
ระวังร้อนนะระวังร้อนมันสุก
ค่ะนี่ก็คือกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะเรียบร้อยค่ะ